สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางมาไหว้พระที่วัดถ้ำผาเกิ้ง จังหวัดขอนแก่นนะคะ วัดก็จะอยู่บนเขาอันนี้ก็เราก็ผ่านประตูเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นป่านะคะ เพราะว่า นี้ช่วงก็ช่วงตีนเขานะคะ
ขออนุญาตแป๊บ
ก็ทางก็ไปมาสะดวกค่ะลาดยางอย่างดีค่ะ แล้วก็ไปแต่ ช่วงนี้ก็ใช้ความสงบเงียบนิดนึงนะคะ เพราะว่า จะเป็นที่ช่วงตรงนี้จะเป็นที่พักของผู้มา วิปัสสนากรรมฐานนะคะ มาบวชชีพราหมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่นี่จะมีบวชชีพราหมณ์ด้วยนะคะสำหรับใครที่ อยากจะถือศีลก็มาได้นะคะ
ปฏิบัติธรรม
เขาจะแยกส่วนอย่างเรามาไหว้พระก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง
โทรศัพท์ช่างมา
สำหรับคนที่มือถือศีลก็จะอยู่จุดหนึ่งก็คือ แยกกันชัดเจนนะคะ
แกไม่น่ากลัว ตุ๊กแกน่ากลัวมาก
วัดก็อยู่บนเขานะคะ
ที่บ้าน
หน้าตา
ก็
เลี้ยงเต็มเลยค่ะ
หน้าตาแบบว่า
ทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้ก็
ที่บ้านเลี้ยงเต็มเลยค่ะ
แกไม่น่ากลัว
แวดล้อมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ
ก็จะมี นอนอยู่ใต้ใต้แคร่ พอเดินเสร็จก็พระเจ้าค่ะสมัยเด็กๆอ่ะอยู่
มีน้องวรนุชมาทักทายด้วยนะคะตอนมาขึ้นกลางขึ้นไปนะคะ
สาบ้านยายนะ มันมีสองตัวแล้วมันไปออกมันไปออกลูกอ่ะโคตรดุเลยอ่ะ
ร่มรื่นมากนะคะ ก็ต้นไม้เยอะเนาะก็เพราะว่าอยู่บนเขา
มาแล้ว ตับแก่
เราก็ขับรถขึ้นเขาไปนะคะ ก็ทางก็ไม่ได้ลาดชันอะไรมากมายนะคะก็ค่อยๆขึ้นไปนิดหน่อยครับ
แก่เลยนะ
ได้สบายๆค่ะ
กระโดดเลยอ่ะ
มาเราก็จะเห็นองค์เริ่มเห็นองค์พระแล้วนะคะ เห็นนะรีบๆมีลานจอดรถที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้ก็ไปประมาณสักสิบโมงก็แดดก็ไม่ร้อนมากนะคะ
จอดนอนข้างล่าง
มาแล้วก็เจอต้นมังกร ปีนเสานะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีพระนะคะ องค์ใหญ่มากค่ะ สวยนะคะ แล้วก็อยู่บนเขามองเวลาเรามองข้างล่างมาก็วิวก็จะสวยค่ะ แล้วก็มีพญานาคนะคะ เฝ้า บันไดขึ้นนะคะ ทางขึ้นบันไดทางขึ้นนะคะ ทั้งสองข้างแต่พญานาคฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็คือจะรูปไม่เหมือนกันนะคะ รูปทรงไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีความสวยนะคะ สถานที่แห่งนี้มีมนต์ขลังจริงๆค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปนะคะ แนะนำว่าเลยไปขอนแก่นไม่ควรพลาดนะคะ วัดสวยมากนะคะ หรือใครอยากจะไปปฏิบัติธรรมก็ไปได้ค่ะ พญานาคสวยมากนะคะ เขาเรียกว่าพญานาคคนละตระกูลเนาะก็คือ รูปร่างไม่เหมือนกันเนาะเนี่ยองค์พระก็สวยนะคะองค์ใหญ่มากนะคะ ประดิษฐานอยู่บนฐานข้างล่างก็จะเป็นห้องโถงนะคะสำหรับ ใช้ปฏิบัติธรรมได้แล้วก็มีร้าน ให้เช่าวัตถุมงคลค่ะ เราลองมามองย้อนมาข้างล่างนะคะก็จะเห็น มังกรนะคะแล้วก็วิว วิวก็จะสวยนิดนึงนะคะเพราะว่ามันอยู่บนเขาเนาะก็ตอนนี้ก็ ก็ยังพอมีหมอกจางๆอยู่พอเห็นความสวยงามแล้วเราก็เดินเข้ามาข้างในก็จะเจอพระเศรษฐีนวโกฏหยกเขียวนะคะเราก็มากราบไหว้ขอพรได้ค่ะ พระเศรษฐีนวโกฏก็ขอความร่ำรวยค่ะขอความเป็นเศรษฐีนะคะ สวยมากค่ะปิดทองสวยมาก เราก็สามารถเดินชมรอบๆได้กุมารน้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาถือศีลที่นี่ก็แนะนำเลยนะคะเพราะว่าพระอาจารย์เจ้าอาวาสท่าน เก่งทางวิปัสสนากรรมฐานมากค่ะ เราก็ออกมาทางระเบียงนะคะ ก็จะเห็นวิวสวยมากอันนี้ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะก็จะเห็นวิวสวยมาก ก็เห็นหมอกจางๆอยู่เพราะว่าสายแล้วเนาะเราไม่ได้มาตอนเช้า ประติมากรรมหงส์ก็สวยจริงค่ะ สวยมากนะคะ ตรงนี้ก็มีพญานาคอีกองค์หนึ่งค่ะอีกตนหนึ่งค่ะ นะคะ พญานาคจะอยู่ซ้ายขวานะคะเฝ้าพระค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะแล้วก็มีพระธาตุด้วยค่ะ เราก็มากราบไหว้ขอพรได้นะคะ นี่นะคะพระบรมสารีริกธาตุ ก็จะตั้งอยู่ตรงนี้สวยนะคะ ก็เข้าไปกราบไหว้ขอพรได้ วัดสงบเงียบมากค่ะ อันนี้ก็เป็นพระแก้วมรกตหยกเขียวนะคะ ปิดทอง ปิดทองสวยแล้วก็ทรงเครื่อง
พยายามนั่น ใช้พยายามแต่ว่า
อันนี้ก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังเขาก็ว่าสวยนะคะ เป็นว่าเป็นรูปวิว ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็ลงมาด้านล่างนะคะก็จะมาอยู่พญานาคอีก ตนหนึ่งค่ะก็จะมีพญาตนหนึ่งเราสามารถเดินลอดได้นะคะเดินลอดและขอพรสะเดาะเคราะห์ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นกุมารน้อยค่ะแล้วก็ปีปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา หน้าบันไดทางขึ้นกุมารน้อยนะคะ พญานาคนี่คือศักดิ์สิทธิ์มากค่ะเหมือนมีชีวิตมากเหมือนกำลังลงมาจากเขา เหมือนเฝ้าสมบัติแถวนี้อาจจะเป็นเหมืองสมบัติของพญานาคอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะคนแก่นก็ขึ้นชื่อเรื่องพญานาคเรื่องไดโนเสาร์อยู่แล้วค่ะ อ่าแล้วก็มองจากข้างล่างขึ้นไปแล้วก็จะเห็นองค์พระอีกด้านหนึ่งนะคะ สวยมากนะคะวัดถ้ำผาเกิ้ง ภูเวียงขอนแก่นค่ะ แต่มาก็เตรียมร่างกายนิดนึงก็ดีนะคะแต่ก็ไม่ต้องมากมายค่ะแต่ก็คือเดินขึ้นไปก็หอบนะคะ ค่ะตรงกลางก็จะมีบ่อน้ำพญานาคนะคะ พญานาคจะพ่นน้ำลงมาก็เป็นน้ำตกลงมาเรื่อยๆค่ะ สวยงามค่ะแต่นี่ยังสร้างไม่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะตรงพญานาคตรง กุมารน้อยค่ะ อันนี้ปู่ศรีปู่ศรีสุทโธเนาะ เราก็ค่อยๆเดินไปก็เจอพญานาคอีกตนหนึ่งอยู่ตรงเฝ้าอยู่ตรงบันไดช่วงกลางค่ะ ก็ที่เป็นน้ำตกลงมาค่ะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกลงมานะคะ นี่ค่ะ สวยมาก แล้วก็เหมือนจะมีพญายมบาลเนาะอย่างเงี้ยถ้าทรงก็อย่างนี้ก็น่าจะเป็นยมบาลเฝ้า กุมารน้อย เฝ้าดูแลกุมารน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินรอบฐานองค์กุมารน้อยนะคะก็จะมีพญานาคมี เนี่ยค่ะ แปลงกายนะคะตัวเป็นคนหางเป็นพญานาคนะคะตอนนี้กำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็มีภาพปูนปั้น สวยมากนะคะ ฝีมือคนไทยสวยมากนะคะนี่ยังไม่ลงสีนะถ้าลงสีน่าจะสวยกว่านี้เยอะ ด้านล่างก็เป็นพญานาคหางชนกันแล้วก็เป็นแฉกนะคะ ก็สวยเราสามารถเดินอ้อมออกซ้ายขวาได้ออกไปข้างหลังนะคะหรือจะลงทางเดิมก็ได้แต่ถ้าลงลงอ้อมซ้ายขวาก็จะเป็นทางเดินทางชันเดินชันเดินลงไปไม่มีบันไดนะคะก็จะเป็นทางลาดชันลงไป ลงไม่เหนื่อยอยู่แล้วค่ะแต่ทางขึ้นนั้นตอนขึ้นนั้นเหนื่อย อันนี้ด้านหลังนะคะก็พญานาคก็จะล้อม ฐานกุมารน้อยนะคะนี่ก็เดินลงมาอย่างนี้นะคะ ลงมาข้างล่างแล้วก็เจอปู่สิสุปู่สิโธย่าประศรีประทุมมาค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับใครจะไปเที่ยวขอนแก่นก็มีโอกาสก็ไปนะคะ สวัสดีค่ะ